สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับเราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้ครับสำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับรับหน้าที่ดำเนินรายการพาคุณผู้ฟังนั้นไปติดตามประเด็นข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจนะครับวันนี้มีนำมาฝากคุณผู้ฟังเช่นเคยครับเรื่องราวแรกในวันนี้นะครับมีการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคม ประจำปี 2566 นะครับโดยในช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับในส่วนของกองบัญชาการกองทัพไทยโดยในช่วงเช้านะครับมีการจัดพิธีตักบาตรพระสงฆ์และสามเณรจำนวน 92 รูปนะครับบริเวณลานอเนกประสงค์กองบัญชาการกองทัพไทยพิธีเจริญพระพุทธมนต์ณห้องนเรศวรและนอกจากนี้ยังได้มีการจัดพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคลพิธีถวายเครื่องราชสักการะและถวายพระพรชัยมงคลณสโมสรกองบัญชาการกองทัพไทยและพิธีไถ่ชีวิตโคจำนวน 9 ตัวปล่อยนกจำนวน 99 ตัวและปล่อยปลาจำนวน 9,999 ตัวณบริเวณถนนหน้าสโมสรกองบัญชาการกองทัพไทยนอกจากนี้นะครับมีในส่วนของกิจกรรมบริจาคโลหิตนะครับในวันนี้นะครับที่สโมสรกองบัญชาการกองทัพไทยมีการจัดกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ตลอดห้วงเดือนสิงหาคมนี้นะครับและก่อนหน้านี้ก็ได้มีกิจกรรมมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีอีกด้วยนะครับและนอกจากนั้นเนี่ยในวันนี้เองนะครับก็มีการจัดกิจกรรมจิตอาสาเนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคม 2566 นะครับโดยในวันนี้นั้นกองบัญชาการกองทัพไทยก็ได้จัดกิจกรรมจิตอาสาขึ้นนะครับณวัดบางไผ่พระอารามหลวงอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับโดยในกิจกรรมนี้นะครับก็ได้มีในส่วนของนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีการมอบถุงพระราชทานให้กับผู้ป่วยติดเตียงและก็ผู้พิการนะครับการมอบอาหารพระราชทานให้กับประชาชนในพื้นที่นอกจากนี้มีการจัดการแสดงดนตรีนะครับการบริการทางการแพทย์การบริการตัดผมเคลื่อนที่นะครับการซ่อมเครื่องไฟฟ้าและเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถจักรยานยนต์มีกิจกรรมทำความสะอาดนะครับศาสนสถานวัดบางไผ่พระอารามหลวงมีการฉีดสารจุลินทรีย์ลงในลำคลองด้วยนะครับนอกจากนี้เนี่ยมีการฝึกอบรมกีฬาครับแล้วก็มีการฉีดสารจุลินทรีย์ลงในลำคลองเพื่อรักษาสภาพแวดล้อมของน้ำในลำคลองบริเวณวัดบางไผ่อีกด้วยนะครับก็เป็นกิจกรรมต่างๆที่กองบัญชาการกองทัพไทยจัดขึ้นนะครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2566 และนอกจากนี้ก็ยังเป็นวันแม่แห่งชาติอีกด้วยนะครับ ทีนี้ไปดูในเรื่องราวอื่นๆกันบ้างนะครับ กระทรวงแรงงานครับ โดยกรมการจัดหางาน ก็เตรียมจัดงานอาชีพอิสระเพื่อคนไทยมีงานทำส่งเสริมคนไทยทุกช่วงวัยเนี่ยนะครับ สร้างอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ แล้วก็เชิญชวนผู้ที่สนใจเนี่ยพบกันได้ที่กระทรวงแรงงานในวันที่ 18 สิงหาคมนี้นะครับโดยทางด้านของนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็เปิดเผยนะครับว่ากระทรวงแรงงานโดยกรมการจัดหางานก็มุ่งมั่นและก็ส่งเสริมให้คนไทยทุกกลุ่มมีงานทำมีอาชีพมีรายได้ โดยส่งเสริมการมีงานทำทั้งด้านการให้บริการจัดหางานในประเทศ การไปทำงานต่างประเทศ รวมทั้งการประกอบอาชีพอิสระมาโดยตลอดนะครับแต่ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ก็เกิดผลกระทบต่อวิถีชีวิต การทำงานและก็รายได้ของประชาชนจำนวนมากนะครับทำให้ประชาชนเนี่ยเปลี่ยนแปลงทัศนคติต้องการแสวงหาความมั่นคงทางรายได้เพิ่มขึ้น และเชื่อว่าการมีรายได้จากงานประจำทางเดียวเนี่ยไม่แน่นอนอีกต่อไปนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยรัฐบาลก็ไม่นิ่งนอนใจและก็พร้อมส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชน มีแนวทางในการประกอบอาชีพที่ 2 หรืออาชีพที่ 3 กระทรวงแรงงานจึงมีกำหนดจัดงานอาชีพอิสระ เพื่อคนไทยมีงานทำนะครับให้ประชาชนทุกช่วงวัยเนี่ยที่มีความสนใจ ประกอบอาชีพอิสระได้ เข้าถึงบริการภาครัฐโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายสร้างทางเลือกในการประกอบอาชีพให้กับประชาชน เปิดโลกทัศน์ด้านอาชีพให้ได้รู้จักอาชีพใหม่ๆในยุคปัจจุบัน โดยมีการทดลองฝึกปฏิบัติอาชีพอิสระนะครับ เพื่อจุดประกายความคิดให้สามารถเลือกอาชีพเสริมที่มีความชอบ ความถนัด แล้วก็เหมาะสมกับตนเองนะครับ จนสามารถสร้างรายได้เสริมให้กับตนเองและครอบครัว หรืออาจประสบความสำเร็จจนกลายเป็นอาชีพหลักต่อไปได้นะครับทางด้านของนายไพโรจน์โชติกเสถียรอธิบดีกรมการจัดหางานก็บอกว่าภายในงานก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับ อย่างเช่นการเสวนาโดยผู้นำกลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้าน ที่มีความเข้มแข็งเป็น best practice นะครับ การมอบโล่รางวัลแก่กลุ่ม best practice นะครับ แล้วก็การมอบเกียรติบัตรแก่ครูแนะแนวที่เป็นอาสาสมัครเครือข่าย การแนะแนวอาชีพของกรมการจัดหางาน การสาธิตฝึกปฏิบัติการประกอบอาชีพอิสระจำนวน 50 อาชีพการแสดงผลิตภัณฑ์กลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้านที่มีความเข้มแข็งเป็น best practice นะครับ แล้วก็สินค้าของกลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้านจำนวน 50 กลุ่ม การให้ความรู้เกี่ยวกับการทำธุรกิจแฟรนไชส์และก็ธุรกิจฟู้ดทรัคนะครับ พร้อมทั้งการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มโดยฟู้ดทรัคและแฟรนไชส์จำนวน 10 ร้านค้า แล้วก็กิจกรรมไลฟ์สดนะครับ การจำหน่ายสินค้าของกลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้านจากทั่วประเทศนะครับเหตุผลสำคัญของการจัดงานอาชีพอิสระเพื่อคนไทยมีงานทำก็คือต้องการให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยได้รู้จักกลุ่มรับงานไปทำที่บ้านนะครับ มองเห็นโอกาสจากการมีอาชีพเสริม โดยนำกลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้านที่มีความเข้มแข็งจนประสบความสำเร็จเป็น best practice เนี่ยมาให้ความรู้แบ่งปันประสบการณ์ให้กับประชาชนที่ต้องการหาแรงบันดาลใจในการประกอบอาชีพเสริม แล้วก็กลุ่มรับงานไปทำที่บ้านกลุ่มอื่นๆควบคู่กับการให้พื้นที่กลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้านเนี่ยที่จดทะเบียนไว้กับกรมการจัดหางาน ได้มีโอกาสจำหน่ายสินค้าสร้างรายได้แล้วก็ประชาสัมพันธ์สินค้าของกลุ่มให้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายนะครับเพื่อให้กลุ่มเนี่ยมีความเจริญเติบโตมีความมั่นคงทางเศรษฐกิจจนอาจก้าวขึ้นมาเป็นกลุ่ม best practice นะครับเป็นต้นแบบในการที่จะสร้างแรงบันดาลใจกับผู้ที่กำลังมองหาไอเดียสร้างรายได้หน้าใหม่ต่อไปนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับทั้งนักเรียนนักศึกษาและก็ประชาชนทุกคนที่กำลังมองหาไอเดียในการประกอบอาชีพอิสระร่วมงานอาชีพอิสระเพื่อคนไทยมีงานทำที่จะจัดขึ้นณอาคารกระทรวงแรงงานถนนมิตรไมตรีแขวงและก็เขตดินแดงกรุงเทพมหานครนะครับในวันที่ 18 สิงหาคมนี้หากต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อได้เลยครับที่สายด่วนกระทรวงแรงงานที่หมายเลข 1506 กด 2 กรมการจัดหางานนั่นเองนะครับไปดูกันต่อนะครับในส่วนของคณะรัฐมนตรีเองก็เห็นชอบร่างแถลงการร่วมต่อต้านการก่อการร้ายนะครับแล้วก็แนวปฏิบัติต่อเด็กที่เป็นเหยื่อจากภัยก่อการร้ายโดยทางด้านของนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยนะครับถึงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับว่าคณะรัฐมนตรีเองก็เห็นชอบให้ไทยเนี่ยรับรองร่างแถลงการร่วมของการประชุมระดับอนุภูมิภาคว่าด้วยการต่อต้านการก่อการร้ายและความมั่นคงข้ามชาติครั้งที่ 4 และหลักการขั้นสูงสำหรับการปกป้องเด็กนะครับซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายหรือแนวคิดสุดโต่งที่นิยมความรุนแรงในอนุภูมิภาคตามที่สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยเสนอโดยให้รองเลขาธิการสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติซึ่งเป็นหัวหน้าคณะผู้แทนไทยที่เข้าร่วมการประชุมครั้งที่ 4 เมื่อวันที่ 16 มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับดำเนินการรับรองร่างแถลงการร่วมและหลักการขั้นสูงต่อไป ทั้งนี้การประชุมระดับอนุภูมิภาคว่าด้วยการต่อต้านการก่อการร้ายและความมั่นคงข้ามชาติเนี่ยจัดขึ้นนะครับโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประเทศสมาชิกได้หารือแนวทางการรับมือกับภัยคุกคามจากการต่อต้านการก่อการร้ายและเดินทางกลับมาตุภูมิในภูมิภาคของกลุ่มนักรบก่อการร้ายต่างชาตินะครับรวมทั้งภัยคุกคามข้ามชาติอื่นๆซึ่งการประชุมที่ผ่านมาเนี่ยมีประเทศสมาชิกเข้าร่วมประชุมทั้งหมด 8 ประเทศครับได้แก่อินโดนีเซียออสเตรเลียบรูไนมาเลเซียนิวซีแลนด์ฟิลิปปินส์สิงคโปร์แล้วก็ประเทศไทยนะครับได้มีการร่างแถลงการร่วมของการประชุมระดับอนุภูมิภาคว่าด้วยการต่อต้านการก่อการร้ายและความมั่นคงข้ามชาติครั้งที่ 4 มีประเด็นสำคัญต่างๆที่ต้องดำเนินการร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเสริมสร้างขีดความสามารถและประสิทธิภาพของหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายและหน่วยงานด้านความมั่นคง 2 คือเสริมสร้างความร่วมมือในภูมิภาคและแบ่งปันแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศโดยเฉพาะการป้องกันการบ่มเพาะแนวคิดหัวรุนแรงในกลุ่มเยาวชนผ่านทางช่องทางออนไลน์ 3 ครับพัฒนาระเบียบปฏิบัติหรือแผนเผชิญเหตุร่วมกันทั้งในระดับชาติและระดับภูมิภาคสำหรับสถานการณ์การก่อการร้ายและก็แนวคิดสุดโต่งที่นิยมความรุนแรง 4 คือ สร้างความต้านทานต่อภัยคุกคามของระบบคอมพิวเตอร์ในโครงสร้างพื้นฐานสำคัญและห่วงโซ่อุปทาน 5 ครับ ประสานความร่วมมือและแบ่งปันความรู้ในการต่อสู้กับปัญหาการลักลอบขนคน การค้ามนุษย์และก็การบังคับใช้แรงงานในภูมิภาคร่วมกันนะครับ นอกจากนี้เนี่ยทางด้านของรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ยังบอกอีกนะครับว่าหลักการขั้นสูงสำหรับการปกป้องเด็กซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายหรือแนวคิดสุดโต่งที่นิยมความรุนแรงในอนุภูมิภาคเป็นเอกสารที่เกี่ยวกับแนวปฏิบัติต่อเด็กในลักษณะเหยื่อนะครับของภัยของการก่อการร้ายที่ไม่ใช่ผู้กระทำผิดมีแนวปฏิบัติดังนี้นะครับก็คือ 1 เด็กที่เกี่ยวข้องกับหรือถูกชักจูงโดยกลุ่มก่อการร้ายหรือกลุ่มแนวคิดสุดโต่งที่นิยมความรุนแรงรวมถึงลูกของนักรบก่อการร้ายต่างชาติควรได้รับการพิจารณาในลักษณะของเหยื่อของอาชญากรรมและการทารุณกรรมและควรปฏิบัติโดยสอดคล้องกับกฎหมายระหว่างประเทศมาตรฐานสากลด้านสิทธิมนุษยชนและสิทธิเด็กนะครับ 2 คือมุ่งเน้นมาตรการเชิงป้องกันที่ช่วยเสริมสร้างการรู้เท่าทันนะครับการรู้เท่าทันสื่อดิจิทัลนะครับแล้วก็ทักษะการคิดเชิงวิพากษ์เพื่อปกป้องเด็กจากการเข้าถึงแนวคิดก่อการร้ายและก็แนวคิดสุดโต่งที่นิยมความรุนแรงเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยมีการแพร่กระจายของเนื้อหาสนับสนุนแนวคิดสุดโต่งที่นิยมความรุนแรงทางออนไลน์นะครับ 3 ครับ ส่งเสริมการแลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศในการรับกลับการกลับคืนสู่สังคมและก็การบำบัดเด็กที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มก่อการร้ายหรือว่ากลุ่มแนวคิดสุดโต่งที่นิยมความรุนแรงนั่นเองนะครับในช่วงสุดท้ายนะครับพาคุณผู้ฟังไปรับฟังสกู๊ปพิเศษการขับเคลื่อนพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายพุทธศักราช 2565 ในตอนเจ้าหน้าที่ทำแบบนี้ไม่ได้ไปติดตามรับฟังกันครับ การขับเคลื่อนพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายพุทธศักราช 2565 การกระทำแบบนี้เจ้าหน้าที่ทำไม่ได้พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายพุทธศักราช 2565 หลังจากผ่านการต่อสู้ยาวนานโดยภาคประชาชนกว่า 10 ปีที่ผ่านมาประเทศไทยเข้าเป็นภาคีในอนุสัญญาต่อต้านการทรมานและการปฏิบัติหรือการลงโทษอื่นที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรมหรือที่ย่ำยีศักดิ์ศรีเมื่อปี 2550 ได้ลงนามแสดงเจตนารมณ์เข้าเป็นภาคีของอนุสัญญาระหว่างประเทศว่าด้วยการคุ้มครองบุคคลทุกคนจากการสูญหายโดยถูกบังคับไว้ตั้งแต่ปี 2555 ตั้งแต่ปี 2561 ถึงเดือนพฤศจิกายน 2565 คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนได้รับเรื่องร้องเรียนว่ามีการละเมิดสิทธิในกระบวนการยุติธรรมกรณีการซ้อมทรมานและทำร้ายร่างกายระหว่างการควบคุมตัวทั้งสิ้นมากถึง 93 เรื่องโดยส่วนใหญ่เป็นกรณีที่ถูกกระทำทรมานหรือทำร้ายร่างกายในระหว่างการจับกุมตัวหรือสอบสวนเพื่อให้รับสารภาพโดยเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานภาครัฐอย่างไรก็ดีตัวเลขเบื้องต้นของการกระทำทรมานนี้ไม่ใช่ตัวเลขทั้งหมดของเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในสังคม ยังมีคนโชคร้ายอีกมากที่ต้องถูกซ้อมทรมานในการสอบสวน จับกุม หรือถูกทำให้สูญหายไป โดยไม่มีใครออกมาปกป้อง กฎหมายป้องกันการทรมานและอุ้มหายที่กำลังมีผลบังคับใช้จริง จึงจะเป็นความหวังและกลไกที่สำคัญ ที่จะพิทักษ์ความปลอดภัยในชีวิตและร่างกายของเราทุกคน เพราะเจ้าหน้าที่จะทำแบบนี้ไม่ได้ ลักษณะความผิดและบทลงโทษที่สำคัญ หากเจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำผิดมีอะไรบ้าง หากทำทรมานร่างกายหรือจิตใจ เพื่อให้ได้ข้อมูลคำรับสารภาพ หรือเพื่อลงโทษข่มขู่ ขู่เข็น หรือการเลือกปฏิบัติใดๆ หากทำให้สูญหายโดยการควบคุมตัว ลักพาตัว ปฏิเสธว่ามิได้กระทำ หรือปกปิดชะตากรรม หรือสถานที่ปรากฏตัวของบุคคลนั้น จนเป็นผลให้ไม่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย มีโทษจำคุกตั้งแต่ 5 ถึง 15 ปี หรือปรับตั้งแต่ 100,000 บาทถึง 300,000 บาท ถ้าเป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำได้รับอันตรายสาหัส ให้เพิ่มโทษเป็นจำคุกตั้งแต่ 10 ถึง 25 ปี หรือปรับตั้งแต่ 200,000 บาทถึง 500,000 บาท ถ้าเป็นเหตุให้ผู้กระทำถึงแก่ความตาย ให้เพิ่มโทษเป็นจำคุกตั้งแต่ 15 ถึง 30 ปี หรือจำคุกตลอดชีวิต และปรับตั้งแต่ 300,000 บาทถึง 1 ล้านบาท หากลงโทษด้วยวิธีการที่โหดร้าย กระทำโดยไร้มนุษยธรรม หรือย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ลดทอนคุณค่า หรือละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานความเป็นมนุษย์ หรือเกิดความเจ็บปวด หรือความทุกข์ทรมานแก่ร่างกายหรือจิตใจ มีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี ปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ กระทำแก่บุคคลอายุไม่เกิน 18 ปี หญิงมีครรภ์ ผู้พิการทางร่างกายหรือจิตใจ หรือผู้ซึ่งพึ่งพาตนเองมิได้ เพราะอายุหรือความเจ็บป่วย มีโทษหนักกว่าที่บัญญัติไว้ในความผิดฐานนั้นกึ่งหนึ่ง ช่องทางการแจ้ง ถ้าผู้ใดพบเห็นหรือทราบการทรมาน การกระทำที่โหดร้าย ไร้มนุษยธรรม หรือย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ หรือการกระทำให้บุคคลสูญหาย ให้แจ้งพนักงานฝ่ายปกครอง พนักงานอัยการ พนักงานสอบสวน คณะกรรมการ หรือคณะอนุกรรมการที่ได้รับมอบหมายโดยไม่ชักช้า ผู้แจ้งถ้าได้กระทำโดยสุจริต ไม่ต้องรับผิดทั้งทางแพ่งและทางอาญาหรือทางวินัย แม้ภายหลังปรากฏว่าไม่มีการกระทำความผิดตามที่แจ้ง ทั้งนี้หากประชาชนยังไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการแจ้งเหตุ หรือญาติพี่น้องต้องประสบเหตุการณ์ซ้อมทรมานหรือการอุ้มหาย สามารถร้องเรียนอีกชั้น มายังคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนได้ รู้ไว้ไม่เสียสิทธิ์ เจ้าหน้าที่ทำแบบนี้ไม่ได้ สิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันครับในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจวันนี้เวลาหมดลงแล้วล่ะครับ ผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สำนักพระราชวัง ขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2566 ผ่านระบบออนไลน์ ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 11 ถึง 13 สิงหาคม 2566